สวัสดีครับ อยู่กับผม anime so p ในวันนี้คุณนั้นทำดีอวดผีไว้หรือยัง ถ้าทำไว้แล้ว ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมผี EP 2 มารับชมรับฟังกันได้เลย ในวันนี้ โอ้ กูเกลียดทำเสียงเนี่ยว่ะ <laughs> ทำเสียงอย่างนี้แล้วมันแบบรู้สึกยังไงไม่รู้มา โอ้ย แม่งเข้าคลิปเลยแล้วกัน เอาละมา งั้นขอให้ทุกคนรับชม เฮ้ย ไม่มีอะไร เฮ้ย เดี๋ยว ได้ยินเสียงเปิดประตู เฮ้ย เฮ้ยจ้า แม่งวิญญาณนี่มันล่อกูแล้ว เดินเข้าไป ในหลังประตูนี้ผมว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอน นาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา โอ้โห ไม่มีเข็มด้วย แล้วก็วันที่ 28 มาลองสำรวจดูหน่อยครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เสียง ไอ้เหี้ยแม่งเอากูแล้ว เสียงนาฬิกาครับทุกคน โอ้โห เอาละ ในนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เรามีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ นี่บ้านหรือเนี่ย โคตร เฮ้ย แอนนาจัง นี่มันตุ๊กตาผีแอนนาจัง เมื่อเป็นเกมตุ๊กตาผีญี่ปุ่นต้องพูดว่าแอนนาจัง <laughs> ถ้าเป็นเกมพวกฝรั่งก็แอนนาเบลจัง <laughs> แม่งแทบจะไม่ต่างกันเลย เฮ้ย รูปอะไรวะเนี่ย รูปของเจ้าของบ้านเลยเนี่ย แม่ง บ้านคนมึงโคตรน่าอยู่มาก เอาละ มา เดินไปกันเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตุ๊กตาแอนนาจัง ทำไมแอนนาจังถึงมาอยู่ตรงนี้ โอ้ เยด ตุ๊กตาแอนนาจัง วิญญาณเกาะติด โอ้โห เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อย โอ้โห แอนนาจังหาย ตอนนี้แอนนาจังเข้าไปอยู่ในกระจกครับทุกคน โอ้โห มันต้องมีอะไร ที่ซ่อนอยู่แน่ๆ แม่งไม่รู้ มา เดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งกับตุ๊กตานั้นก่อน เราจะลองไปสำรวจตรงอื่นก่อนนะครับทุกคน อันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย ทางออก แม่งเปิดประตูนี้ก็ออกไปเลย <laughs> ง่ายดีครับทุกคน เฮ้ย แม่ง อุ้ยสัตว์ โอ้ย เชี่ย กูตกใจหมด เออ คำใบ้เหี้ยเลย อุ้ยสัตว์แม่ง กูตกใจหมด โอ้ย <laughs> โอ้ย หัวใจเกือบวาย เดี๋ยวเดินหาก่อน ไอ้คำใบ้นั้นมันอยู่ตรงไหน เชี่ยแม่ง ตกใจหมด รู้สึกว่ามีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆหูตลอดเวลาครับทุกคน อือหือ ก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง เออ แล้วตรงนี้มันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ยย่า เฮ้ย เดี๋ยว คุ้นๆ แต่ก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้นี้ตกใจหมดเลย ตอนที่ไอ้เจ้าอะไรสักอย่างเนี่ยแม่งโผล่มาแม่งหัวใจสะดุ้งชั่วคราว แบบขนหัวลุกชั่วคราวเลย เดี๋ยวผมลองกลับไปตอนแรกเริ่มก่อน บางทีมันน่าจะอยู่ตรงนั้น คือแบบ <laughs> เมื่อกี้นี้ โอ้โห มาแบบจัมป์สแกร์ครับทุกคน โอ้ย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไอ้พวกสิ่งที่ได้มาแต่ก็ที่จะดิ่ง ดึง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 ดังดังดังดึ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 งดัง อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> แม่ง เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้เชี่ยแม่ง มันก็ยังจ้องผมเหมือนเดิม โอ้โห กูว่าหลอนสุดมีแค่เจ้าตุ๊กตาแหละแม่งโคตรหลอนเลย เกินไป จะไปตรงไหนดีวะ เดี๋ยวลองไปชั้นล่างอีกครั้งนะครับทุกคน หรือว่าจะอยู่ชั้นนี้ต่อ เดี๋ยวผมขอลองแบบ ดูที่มันใบ้นิดหน่อย อย่า ลงมาที่นี้ ผมว่ามีจุด น่าจะห้องนั้นแหละครับ ที่น่าจะแบบ ทุกคนเอ่ย ลิ้นพันกันละโอย ว่าน่าจะแบบไอ้เจ้าห้องนั้นแน่นอนครับทุกคน ก็คือมีเจ้าตุ๊กตาแอนนาจังมา ไอ้เชี่ย ตอนไอ้เจ้าผีมันโผล่มาตรงนี้ผมตกใจครับทุกคน แค่คือไอซีไมนะไอดึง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  ตุ๊ดตุ๊ดโอเค อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตกใจหมด คิดว่าอะไรซะดอก ตุ๊กตาแอนนาจังมันก็ยังอยู่ สิ่งที่ไม่อยู่ก็คือ เธอนั้นทิ้งผมไป เสียบ <laughs> เล่นมุกตลกกลบเกลื่อนความกลัวครับทุกคน หรือว่าเป็นไอ้รูปนี่ ไม่ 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 มันไม่เหมือนกับอยู่ในแบบนั้น ทำไมเธอทิ้งฉันไป เฮ้ย เข้าเรื่อง นี่มันเกมผี มันต้องแบบดูน่ากลัว โทรศัพท์ เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรเปลี่ยน เดี๋ยว ไอ้เจ้าคลิกนั่นมันหายไปครับทุกคน อะไรเนี่ย เออ มันเป็นตรงนี้ เฮ้ย เปิดได้ แล้วมีอะไรไหม ไม่ เดี๋ยว หรือว่ามันซ่อนอยู่ตรงนี้ มีอะไรอยู่ข้างในกันเหรอ เดี๋ยวลอง มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ผมสงสัยเจ้าตุ๊กตาเนี่ยครับทุกคน ลอง เฮ้ย เฮ้ย แอนนาจังตก โอ้โห แอนนาจังหายไปแล้วครับตอนนี้ เราควรจะทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวลองสำรวจแถวนี้อีก โอ้ ผมพูดจริงนะ ตอนไอ้มีดนี่ตกมาผมแทบจะไม่กลัวเลย เพราะผมชินแล้วกับซากมีดตก <laughs> เอาละ ผมจะลองกลับไปข้างบนนะครับทุกคน มา ว่ามันมีอะไรแปลกไปไหม เฮ้ย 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 ไอ้ตุ๊กตานี่มัน เดี๋ยว ไอ้เชี่ยแม่ง สมหน้ามึงแม่ง มองกูดีนัก <laughs> ตาบอดไปซะ โอ้โห ตุ๊กตานี่มัน <laughs> เดี๋ยว ตามันบอดครับทุกคน สมหน้าไอ้สัตว์ จ้องกูดีนะ ไม่ใช่แม่งมาบีบคอกู <laughs> พูดไปพูดมาแม่งมันพุ่งมาบีบคอซะงั้น เกมโอเวอร์ <laughs> โอ้ย แล้วต่อไปทำอะไรต่อเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว ลองสำรวจอีกนิดหน่อย เดี๋ยว ไอ้ห้องนี้กับห้องนั้นมันไม่บรรจบกันหรือวะ มันเปิดมาแม่งเป็นแบบทางอื่นเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว ทำไมไอ้เจ้ารูปอันภูเขาไฟฟูจิ มันเปลี่ยนไป ก็คือตอนแรกมันเป็นสีขาวครับทุกคน ฉากแบบพื้นหลัง มันเริ่มดิ้นกูแล้ว แล้วจะทำไงต่อดีวะ ว่าเกมนี้นั้นผมก็เพิ่งจะเคยเล่นนะครับทุกคน อาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมาก ก็คือเล่นสดแหละครับทุกคน ห้องน้ำ ตัวละครเรานี่ไม่ขี้ไม่เยี่ยวเลย <laughs> ไม่พูดเนี่ยที่จริง ห้องน้ำที่เข้าไม่ได้ <laughs> ซึ่งประตูเปิดกว้างแม่งเข้าไม่ได้ แต่เกมนี้มันแม่งสยอง กูเกลียดตัวฉากจัมป์สแกร์อยู่โต๊ะนี่มาก ไอ้มีดตกลงมาแม่งไม่เท่าไหร่ ไอ้ฉากจัมป์สแกร์นั่นแหละแม่ง มันค่อนข้างที่จะแบบทำผมสะดุ้ง แอนนาจังก็หาย ไม่เหลืออะไรเลย แม่งไปดูยูทูบอีก เดี๋ยวไปดูช่องอื่นเขาเล่นเกมนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาต่อ เพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะเริ่มยาวแล้วนะครับทุกคน ถ้างั้น เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเมื่อกี้นี้ ทำไมจอผมสั่นอะ หรือว่าคิดไปเองวะ หรือว่ากูเล่นเกมนี้แล้วกูหลอนแล้ว <laughs> กลับขึ้นไปข้างบนอีกสักรอบหนึ่ง ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไอ้เจ้าตุ๊กตานี่ก็ นี่ครับ โดนผีควักตาไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ไอ้สัตว์แม่ง โอ้ย โอ้ย เชี่ย ตกใจหมด ไอ้เชี่ยแม่ง มึงใช่ไหมแม่งเป็นคนเล่นกู ไอ้เชี่ย แม่ง คิดจะโผล่ก็โผล่ คิดจะไม่โผล่ก็ไม่โผล่ ไอ้สัตว์ กูตกใจหมด หลายรอบแล้วมึง แม่งมันก็ไม่หันตามมาแล้ว ไอ้เชี่ยแม่งเมื่อกี้นี้ ผมตกใจหมด ผมคิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น